สวัสดีฮะ
ตื่นแต่เช้าเลย
โคตรเช้า
ไปไหนเนี่ย
พี่หญิงน่าจะตื่นหกโมงครึ่งมั้งเห็นว่าสวดมนต์ก่อน
ไปไหนกันน่ะ
<laughs> ไปกินกาแฟเช้าครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุดนะก็
อ๋อ
โพสต์เฟซชวนพี่ๆเพื่อนๆ ใครว่างก็ไปกินกัน
อ๋อ วันนี้เราไปด้วยรถซิ่งครับเบาะแดงด้วยก็ไปเจอเดอะแก๊งกัน
วันนี้ก็มีแน่ๆแล้วพี่เอกับน้องจอมชัวร์ๆมีพี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์อาจจะไปเจอที่ร้านเลย
อ่ะ พี่เอ พี่เอคนดังอะเหรอ
เออเดี๋ยวเราไปเจอที่ปั๊มบางจากวิภาวดีก่อน
โอเค
นะครับ แล้วก็ไปร้านกาแฟวันนี้ชื่อร้าน Weekend Coffee Roaster เดี๋ยวไปดูกัน
โอเค ครับ
เอาไป
เฮ้ย โอ๊ย
สักตึงหน่อย วีเทคมันต้องเปิด
หัวโขกเบาะ เจ๊
<laughs> สองเกียร์สองเกียร์เกียร์สามเกียร์สี่
จุดนัดพบนัดกันแปดโมงตอนนี้แปดโมง สิบห้า มากันเพียบ พวกเราเหรอ
ใครก็ไม่รู้
คนอื่นอะ มาเติมน้ำมันก่อนแล้วกัน We get Coffee Roaster น่ารักมาก มาถึงแล้ว สุดยอดไปเลย
จากร้านเราจะไปดูรถซิ่งกันนะครับ วันนี้เพื่อนๆ พี่ๆ ที่มากินกาแฟ เอารถอะไรมากันบ้าง ดับเบิลยู เค เอ็น ดี Coffee Roaster ไปดูรถไป คันนี้นี่ S สิบสี่ Silvia นะครับ
อ๋อ
เจ้าของรถอยู่นี่ น้องจอมานี่มานี่
เจ้าของรถอยู่ไหนเนี่ย
คันนี้นี่ S สิบสี่ นี่มันมีหลายเวอร์ชันใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หน้าเหี่ยวครับ
หน้าเหี่ยว
ใช่
แล้วมีชื่อเฉพาะเจาะจงอีกไหม
อ่า S สิบสี่ โคกิ
โคกิ
ญี่ปุ่นเขาเขาจะเรียกโคกิ
อันนี้ชุบแป้งทอดอร่อยเลยนะ
โคกิมันจะ
ฟูฟู
มันจะเป็นเหมือนแบบตัวตัว
ทุยอันนั้นมันโกกิมึงแก้ให้กูก่อน
อ๋อเฮ้ยเอาใหม่ไหม
ไม่ต้อง อ่าอ่าพูดต่อ มันเป็นไงโกกิ
อ๋อ มันเป็นตัวตัวสุดท้ายครับก็เหมือนภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าแบบเป็นตัวสุดโฉมสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครอ่ะ เดินผ่านเนี่ย
ดีเลยอ่ะ นึกว่าจะมาขายลอตเตอรี่
<laughs> แล้วไงต่อ คันนี้เครื่องอะไร
เอส อาร์ ยี่สิบครับผม
เทอร์โบ
เทอร์โบครับ
กี่แรงม้า
สี่ร้อยหกสิบครับ
อันนี้เป็น step แบบชิวๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จูนมาแล้ว
จูนมาแล้วครับ
โอ้โหเทอร์โบเดิมไหม
ขายไหม
เทอร์โบไม่เดิมแล้วครับ
แรงไหมเนี่ยขับมาเนี่ย
แรงอยู่
พี่ขับมาจากรามอินทราแถวสวนสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์มาวางแวกแถวแถวจรัญ
ครับ บางไว้ ครับผม
บางแค ใช้ได้นะ
ใช่หกสิบโล
ก็ดูเดิมๆนะเปิดฝาโปร่งดูหน่อยได้ไหม นี่ล้อ Work Emotion ใช่ไหมขอบเท่าไหร่สิบแปดไหม ขอบสิบแปด เบรกหน้าเบรกเดิมๆของซินเวีย ให้เจ้าของเปิดดีกว่า นี่นะหาทะเบียนสวยๆนี่เฮ้ย ทำทรงนี้นี่ทำที่พี่แมวแน่นอนเลยเนี่ยใช่ไหมใช้อู่ไหน
นี่
service
เออโอ้เสียแมวครับผม
โอ้เสียแมวอ่ะสุดยอด เฟี้ยวคันนี้ขายไหม
ต้องการให้
นะ
โฟกัสตรงไหนไหม
ขายไหมขายไหม
ขายไหม
ถ้ามีคนขอซื้อขายเท่าไหร่ สมมุติสมมุติ
สมมุติเหรอ ขายเท่าไหร่
เออช่างแม่ง ตากล้องพร้อมยังอ่ะ สวัสดีครับแม่พี่เอฮะ
ครับผม
ขับรถอะไรมาครับ
ได้ไหม
โอ้โหเหี้ย
นะ
เพิ่งติดโควิดมาด้วยดีนะแม่งหาย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
รถอะไรอะเราอะวันนี้ขับรถอะไรมากินกาแฟ
ผม ผมผมแพ้แต่ผมแพ้ผมแพ้อะไรสิ่งที่เป็นอย่างเงี้ยพอเห็นแล้วอยากขบ
โอ้โหผม
อืม งำ
หมายถึงควยผู้ชาย เหรอ
เอาครับครับเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
วัน วันนี้เอารถอะไรมาฮะ
วันนี้เอา บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นซีรีส์เจ็ดมาครับผม
โอ้โหอันนี้มันรหัส E อะไรเนี่ย
อี หกหก ครับผม
แล้วมึง E อะไร
อี ห้า ครับผม
<laughs> อาพีน่าใช่ไหมพี่
ครับผม เอาพีน่าครับทั้งลำครับผม
ทั้งลำเลยอันนี้นี่หมายถึงรถ
ทั้ง อ่า <laughs> รถครับรถรถรถทั้งรถทั้งล้อเลยครับผม
อ๋อ <laughs> หายากมากเลยอะ part เพิร์ดไม่ค่อยเห็นโฉมนี้นะที่
ครับ ใช่ครับหาหาน้อย
ที่ทำอาพีน่า
แล้วอันนี้เป็นสี สีตรงรุ่นของเขาเลย
สีอะไรครับ
สีออกสีม่วงพาสเทล violet pastel
<laughs> คือถ้าเป็นอาพีน่าสีเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นมาแต่ไกลจะรู้แล้วเฮ้ยคันนี้น่าจะอาพีน่า
ใช่ใช่อาพีน่าแน่นอนครับ
อย่างล้อนี่สเปคเป็นไงพี่
ล้อสเปคยี่อ่าขอบยี่สิบเอ็ดครับ
โหขอบยี่สิบเอ็ดเลยเปลี่ยนยางทีขี้แตก
ใช่ครับเปลี่ยน เปลี่ยนยางทีผมก็นั่งร้องไห้อยู่หน้าร้านยางครับ
นี่น่าจะแพงมากเลยนะราคา
ครับเลยไม่ค่อยเอามาขับเท่าไหร่เลย
อ๋อหมายถึงรถ
ครับ อ่ารถรถครับหมายถึงรถครับ
อ้าว
ครับ
<laughs> แล้วนั่นเป็นทหารหรือเป็นอะไรครับเห็น
อย่างอื่นก็ไม่ อ๋อผมผมเป็นทั่วไปครับผมทั่วไป
ตากล้องครับเขาเขาแปะโลโก้อะไรครับที่รถอะ
ผม อยากให้ผมรู้คุณอยากรู้ว่าผมเป็นใครคุณอยากรู้ไหมผม
อยากครับ
ผมสั่งรื้อมาหมดแล้วนะ
หรือ กิจการ
<laughs> ส่งมาจัง
<laughs> แรงไหมคันนี้เครื่องกี่สูบ
เครื่องแปดสูบครับเครื่องแปดสูบ
เยโด กินน้ำมันไหมเนี่ยเมื่อกี้พี่เอกดดูตูด
รอเลยครับ
EK9 มาเลย
รถคันนี้เอ่อผมตั้งชื่อว่าน้องน้องน้องธีรพันธ์
ทำไมอ่ะ
ก็ขับทีก็ทีละพันทีละพันไป้ไหนก็แล้วแต่ก็ทีละพันทีละพัน
โอ ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันครับผม
สบายแล้วโอ้โห
ไปไหนก็ทีละพันเลย
หมดหมดจอดนี่เลยเนี่ยระหว่างกลางขูดเลย
ทุย
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่เอมากครับ
ครับผม
เดี๋ยวมีโอกาสไปสัมภาษณ์ที่บ้านรู้ที่บ้านนี่ที่จอดรถเยอะมาก สวยๆอย่างนั้นบอกเลย
ครับผม สวัสดีครับ โอ้
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
มาตัวแรงมา
โอ้ นี่นอกจากสี่ล้อนะครับสองล้อแล้วก็มีครับ ตัวนี้ยามาฮ่าอะไรอ่ะน้องมด
XSR เก้าร้อย ครับพี่
เอ็กซ์ เอฟ อาร์ เก้าร้อย คือ เก้าร้อยซีซี
ใช่ครับ
สุดยอด เพิ่งมาถึงนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปกินกาแฟร้านแจ๊บกัน ขับดีไหมติดมือไหม
ติดมือครับ
ติดมือนี่หมายถึงขายไม่ออก
แม่ติดไฟแนนซ์ด้วยอ่ะ
ติดดอยติดไฟแนนซ์ด้วยครับ
น่าจะผ่อนหมดแล้ว <laughs> โอ้ มีเกตสังสังขยาใบเตยมาสีเขียว คันนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ที ดี นะครับ ก็คือเป็น Estate Touring ก็สวยดี มาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้น้องอะไรนะ น้องใบเตย น้องเปียกปูน
ไปคูณ
ก็เป็นหนึ่งสองสาม ที ดี ด้วยฮะ ดีเซลฮะ
ดีเซลครับ
ชื่อน้องเกรซนะฮะเจ้าของ
สวัสดีครับ
ไหนแนะนำตัวนิดนึงครับนี่วันนี้มากับอะไร
ผม มากับเอ่อเบนซ์รหัสหนึ่งสองสามครับ
โหกว่าจะได้สภาพนี้ทำนานไหม
เออเป็นปีเลยฮะ
ตอนแรกมันดีเลยใช่ไหม
ตอนแรกดีฮะ
อ่า แล้วก็ทำให้
ทำให้เละหน่อย
เฮ้ย
เออ
<laughs> สวยสวยเนี่ยดูสีดิ โทนสีสวยมากเลย ภายในทำใหม่หมดเลยนะ ของเดิมภายในสี
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินนะแม่งกลับเป็นสีนี้หมดเลย
เฮ้ย
ใช่
ไม่ได้สับของนะ คือช่างไทยทำให้
ช่างไทยทำให้หมดเลยครับ
โคตรเท่อะขับดีไหมขับดีไหม
ขับดีครับเรื่อยๆฮะดีเซล
โอ้โห
ไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะไม่แล้วครับ
แล้วมีแผนทำอะไรต่อไหมคันนี้ แต่งยันป้ายทะเบียน
<laughs> ทะเบียนตกทอดฮะ
สวยสวย เออ ของคุณพ่อ มีลำโพงมาแชร์อยู่ข้างท้ายด้วย อือหือ
ใช่
ไหนเปิดดูดิ
เปิดได้ครับเปิดได้ เป็นแบบ
ว้
แคมปิ้งได้ฮะ
เฮ้ย
า
ไป
น่ารัก
เออน่ารักน่ารักเป็นพ็อป
สวยนะ สวยนะ
เออเอ้ยเพจ
ภายในทำดีมากเลยนะช่าง
เป็นพ็อปแคมปิ้งครับ
อืม แจ่ม
ต้องติดตามเพจนี้ด้วยนะฮะ
นี่อยากทำภายในก็ติดต่อน้องเกสหรือว่าติดต่อไปเฮ้ย
นี่ครับ
ถูกที่ถูกทาง
เพจถูกที่ถูกทางอันนี้เป็นเพจเกี่ยวอะไรเนี่ย
ครับเพจ เพจรีวิวท่องเที่ยวครับ
อ๋อ เพจดังด้วยว่ายังไงฝากโปรโมท YouTube ของพี่หญิงให้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับ อ่า อีกคันหนึ่ง
มีไมค์ด้วย
แน่นอนครับแหม่พี่หญิงเขาทำช่องของเขาระดับเทพ
โอ้จริงจัง
อ๋อ
น้องแจ๊บน้องแจ๊บนี่แนะนำตัวเองหน่อย
จริงจังนะสวัสดีครับ
เป็นเจ้าของร้านนะฮะเดี๋ยวเลยเอามา
อ่ะสวัสดีครับเจ้าของร้าน
ห้องห้อง อ่าคันนี้เป็น Civic EF นะฮะทำไมถึงเปิดประทุนได้ขนาดนี้
ตัดครับ
ตัดเลยเหรอ
ตัดครับ
ตัดยากไหม
ตัด ตัด ตัด
อ่ะเดี๋ยวมา
ตัดใจจากคนเก่าให้มาคนใหม่เนี่ย
ใช่โอ้ทุย
ยากไหม อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันตัดหลังคาเลยก็คือ EF สี่ประตูบ้านเราเนี่ย
ใช่
คันนี้นานๆจะเห็นวิ่งออกงานที แล้วก็ fitment เป๊ะมาก ช่วงล่างทำอะไรกับมันมาบ้างทำไมมันเตี้ยได้ขนาดนี้
ตัดเหมือนกันครับ
ตัดโช้คตัดสปริง
ตัด
ตัดแกน ตัดกระบอกตัดหมด
ตัดซะทุกอย่าง ใช่
หลังคานี่ก็คือ ของเดิมมันมีเหล็กเชื่อมต่อมาตรงนี้ มันก็ตัดเนี่ยจะเห็นเลย ว่ารอยตัดแต่ว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้ว ขับไปมีแต่คนมอง คันนี้ทำที่ไหนอะต้องถามเจ้าของรถ
ที่ ทำที่โรยัลกาลาดครับ
เอ้ย อู่นี้ดี ดีมากนี่ว้าวเจ้าของอู่หน้าตาดีทั้งสองคน โอเคไปใครสนใจก็ทำที่รอยัลกาลาดได้เลย เดี๋ยวขึ้น Facebook ลุงหนุ่มให้ ติดต่อลุงหนุ่มเป็นหลัก อ้าว คันนี้ค่ะเป็น Civic Type R Fd ทู ครับ ของพี่ X สวยมาก เนียนกิ๊บ นี่ได้เดิมหมดเลยนะ clean clean โคตรแจ่ม คนไม่รู้ก็นึกว่าเป็น Civic เอฟ ดี นะฮะ แต่จริงๆ มูลค่าคันนี้เป็นล้านนะครับ เป็นล้านนะครับ บอกเลย ไม่ใช่ เอฟ ดี ทั่วไป สังเกตโลโก้ก่อน ซึ่งจริงๆ บางคนก็ซื้อมาแปะกัน ใช้ R
แล้วใช้ R กับทั่วไปคือเขาต่างกันยัง
เออ
ไง
Type R นี่จะเป็นเครื่อง เค ยี่สิบ เอ ฝาแดงเกียร์ manual หก speed
อ๋อ
เฉพาะเครื่องที่แยกขายเอามาทำกันก็ตัวละเกือบสองแสนละแสนกว่าบาท
ก็คือข้อดีเขาจะมี
นั่นแหละ ใช่ มันต่างหมดนะทุกจุดเลย ไฟหน้าล้อเบรกนี่เบรก Brembo มาจากโรงงาน คาลิเปอร์ใหญ่แดงๆ เบาะ Type R เงี้ยเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ คล้ายๆ Alcantara เกียร์หก speed แรงม้าก็ลงเริ่มโรงงานก็สองร้อยกว่าตัวแล้ว สุดยอด
อันนั้นสมาชิกอีกคันหนึ่ง
น้องกาย ซี เอช อาร์ อ่า ก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะ น้องกายก็แค่จัดทรงโหลด แล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับ ก็เป็น step ใช้งานทั่วไป สวยดี น่ารัก เก๋ๆ
คันนี้อะคะ
คันนี้คือ Civic EK สามทำ EK เก้าเป็นรถแท้ด้วยไม่ให้รถตัดต่อ
คันนี้อะคะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ให้รถจดประกอบ เป็นรถแท้
เฮ้ย
ยู เอ็น
เฮ้ย
พอ
อ๋อ
เออ แล้วก็ทำ EK เก้า วางเครื่องฝาแดง บี สิบแปด ซี อาร์ คือคือ Type R
เอาใส่ได้ไง
มอไซค์อะไรไปแล้ว มอไซค์ไปแล้ว เออ คันนี้ขายด้วยนะครับ EK สาม ทำ EK เก้า นะครับ ล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท สนใจติดต่อได้
สุดยอด
ส่วน EF คันนั้นไม่ขายครับ แต่ฝากเอาไปซ่อมด้วย
กาแฟกาแฟไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย
เออเออเททิ้งเททิ้งเททิ้งเออ
โห ร้านน่ารักอ่ะ
คนมาตลอดเลยอ่ะ
เออ นี่เก้าโมงอะคนมาเรื่อยๆเลย นอกจากพวกเราก็มีลูกค้านอกทั่วไป
เพจนี้เขาก็ทำงานไม่เลิกเหมือนกันนะคะ
เห็นอะไรครับ เจ้าที่เจ้าทาง
ถูกที่ถูกทางค่ะ
จึงทางเออ เยี่ยม ร้านน้องแจ๊บเนี่ยจริงๆก็น่ารักนะ เป็นคอนเซปต์ grab and go เขาบอกก็คือ ไม่ได้เน้นนั่งยาวๆ แต่ก็มีพื้นที่นั่งให้ให้เขาให้เขาได้ น้องกายนะครับ พี่เอนะครับ เป็นกระเทยเท่า ย่านนวลจันทร์ รีบมา
เอารางวัลที่หนึ่งขอก่อน
วันนี้เราก็แจกกันด้วยการซื้อลอตเตอรี่นะครับ มีเจ็ดสิบเก้าหรือหนึ่งสามเก้าไหมครับ
<laughs> อันนี้คือการพิดปิดคลิปเหรอ
ยังยังยังก็เรียบร้อยครับวันนี้เรามาร้านน้องแจ๊บนะฮะมีพี่ๆเพื่อนๆมาเพียบเลย คนหนุกบอกเลยกาแฟอร่อยมากครัวซองก็เด็ดนะฮะขอตัวไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนแล้วกันนะครับ
โอเคครับ ขอรางวัลที่หนึ่งสามใบ
สวัสดีครับ